นั่นความรักใช่ไหมคะ
อ่ะยังไง
ก็บอกเขาไปสิที่ตั้งครรภ์อยู่อ่ะ
อ้าวคนนี้คนนี้
มีมั้ง
อ่ะ
อ่ะเรื่องหนังหน่อย
หนังเปิดตัว
จ้ะ
เออแห่งปีเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจที่เห็นแบบมวลแบบว่าความสนุกความสุขความบันเทิง ก็ก็หวังว่าที่พวกเราจะทำในวันนี้อย่างแค่งานกาลาเนี่ยก็จะมอบความสุขแต่นี่คือเป็นสมมติถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากในหนังนะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในหนังนี่คือเต็มที่กว่านี้อีกค่ะ
เออแต่เรื่องนี้ความลับเยอะเหมือนกันนะคะพี่เติ้ล
ใช่
ทำไมมันต้องปกปิดหมกเม็ดกันขนาดนี้คะ
คือซุปตาความลับมันก็ต้องเยอะมันเรื่องราวของแบบดีว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมัน based on เรื่องอะไรครับหลายคนเข้าใจดูตัวอย่างแล้วมันเป็นซุปตามันอะไรยังไงยังไงบ้าง
เออ เพราะมันมันมีบางสื่อเขาสะดุ้งไงนะครับบางสื่อเขาสะดุ้งบางซีนอะไรอย่างเงี้ย
ฟังสื่อเหรอคะ คือมัน
เดาได้เลยเหรอตอนเนี้ยว่ามันจะดุ้งอ่ะ
โอ้
ยังไม่ทันได้ดูเลยนะ
ตัวอย่างมา
ตัวอย่างไง
เออ แหล่งข่าวไหนล่ะ
เอา
ตอนนี้ปลายฝันตกอับมาก
เอาตรงๆ มันเกิดจากตัวตัวเองที่แบบเป็นเด็กที่ชอบวงการบันเทิงยุค 90
อืม อ่า
แล้วทำหนังเรื่องนี้มาเหมือนเอาจริงๆ เหมือน tribute อะให้กับวงการบันเทิงในยุคนั้นรวมถึงยุคนี้ด้วย
อืม
แต่หมายว่า
ค่ะ
เราทำจากความรักทั้งหมด
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกิมมิคที่มันอาจจะแบบว่าอิงเรื่องราวหรือว่าอะไรแบบเนี้ยโดยเฉพาะ character ที่สำคัญ
ค่ะ
ของตัวปลายฝันก็คือเป็นดีว่ายุค
อืม
90 เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของดีว่าและของเพลงในยุคนั้นน่ะ
อ๋อ
มาใส่ในตัวเขาค่ะ รวมถึงคุณผู้จัดการด้วยประกบ
ปลายฝันก่อนเป็นไงบ้างคะปลายฝัน
ค่ะ
teaser ออกไปคนฮือฮาเลยคือแจ็คกี้ปลายฝันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ
เชื่อจริงเชื่อจัง
อ๋อ
อ
ก็ตอนตอนนี้ก็มีคนสับสนรวมถึงว่า DM ก็จะมีแบบแฟนๆ เพื่อนๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะทักมาว่าสรุปอันนี้คือ
เออ
เออ ก็จะอะไรอย่างเพลงอัศจรหันคนก็จะบอกว่า
ค่ะ
<coughs> น้องชาลิเป็นคนร้องหรือเปล่า ฉันแอบเสียงเองจ้า
อ้าวเราจูเป็นอย่างแจ็คกี้เหรอ
อ่าไงไม่รู้ตัวคือบีบจนไม่รู้จะบีบยังไงแล้วคือแบบว่าคือเขาเกลียดไง
เอาแล้วร้องจริง
อ๋อ
ฉันร้องจ้า
น้องชาลีจะมาเล่นเป็นปลายฝันตอนเด็กให้
แต่ว่าไม่ได้
ใช่
อ๋อ
ไม่ได้รอเพราะว่าไม่สามารถทำให้นางเด็กไปเบอร์นั้นได้จริงๆ
ร้อง
เพราะอะไรฮะ
ไม่
สวยดีมีอายุ
สัวอ่ะ
เออ
สวยดีมีอายุไง
อ่าถูกต้อง
เออ
เออ
ใช่ค่ะ เป็นดีว่าตัวแม่ยุค 90 80 จริงๆเอออายุแก่กว่าแจ็คกี้ค่อนข้างเยอะอยู
มาถึงตัวบท
่ ตัวบท
อ่า
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ ส่งมาเหมือน
ยาก ยากตรงที่ว่าต้องเป็นดีว่านี่แหละ
อืม
บารมีเราไม่เคยถึง เราต้องทำยังไงให้มันถึงแล้วให้มันรู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ใช่ ซึ่งบารมีเนี้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ว่า
แต่ได้จากเขาค่ะ
หรอพี่ต้นเป็นคนถ่ายทอดมาให้
ยังไง
พี่เติ้ลเป็นคนถ่ายทอดมาให้ เพราะพี่เติ้ลเป็นเหมือนบุคลากร
อืม
ที่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยของแท้ และเขาเป็นคนที่ได้รู้เรื่องทุกเรื่อง
อ๋อ
ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้
เออ
ก็บอกแค่ว่าที trailer เนี่ยแค่น้ำจิ้ม
เออ
ไปดูในหนังแล้วเดากันสิว่าเป็นใคร
เออ เฮ้ยแสดงว่า
เพราะว่าอะไร
แสดงว่า based on true story เหรอพี่ต้น
ไม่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 อย่างที่บอกว่า
ไม่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
อ่าอ่า
เราเรา
หลาย
เรา
อ่
คน
ประมวลเราเอาเราหยิบในสิ่งที่เราคิดว่าเป็น
า
element ที่น่าสนใจ
อ่า
ที่ทำให้ตัวปลายฝันมีเสน่ห์ที่สุดใน character นี้ค่ะ
แล้วนักแสดงถามบ้างไหมล่ะว่าเรื่องนี้ของใครพี่บางทีน้องๆเขาไม่ทันไงนุ่นนงนุ่นนิวอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่บอง
น้องเขาไม่ทันอ่ะมีถามไหมฮะ
พี่บองทันไหมเรื่องที่เกิดขึ้นในในหนัง
นี่นิวทันไหมทันไหม
แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วว่าว่าถามอะไร
เราพูดเรื่องอะไรกันอยู่คะ
ทันนะ โฟกัสแต่ชาวตะวันออกกลางที่เดินในเอ็มสเฟียร์มาก
เขาถามว่า
ไม่ได้ฟังทันคำถามอะ
แก๊งเด็กๆทันไหมว่าเรื่องราวของปลายฝันน่ะเป็นเรื่องของอะไรยังไงแบบว่าใน
เออ
90 นะ
ดาราคนไหน
อ๋อทานสิทานทานค่ะ
เออ
เออ
แล้วในเรื่อง
แปลว่าเรารู้ว่าเป็นใคร
รู้ค่ะ
เออ
เออ
สามารถบอกได้
อาจจะยังนะ
ไม่แล้วเรื่องอื่นหรือว่าสิ่งอื่นๆเหตุการณ์อื่นๆในเรื่องอะค่ะมีไหมแบบเฮ้ยเรื่องนี้ทำไมมันแรงจังพี่มันแล้วมันใครพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ยมีถามไหมฮะ
นิวหนูงงไหมลูก
ไม่งงค่ะอ๋อหนูนิวใช่ไหมเนี่ยอันอันนี้คือ
งง อ๋ออ๋อหนู นี่นี่
อันนี้มึงงง
ปัญหานะ
อันนี้งง
อันนี้คือปัญหาในการอยู่ในกองด้วยหรือว่า
งง
เออ
ออกมาข้างนอกคือนิวปุ๊บผ่านหมดเลยสองคน
นิวงงไหมลูก
พี่นิพี่นิวอ่ะ ไม่น่าจะงงแต่ผมอะงง
เออ
ผมอะไม่รู้ครับเขาอาจจะเกิดไม่ทันใช่
เออ เราเจนใหม่เราไม่ทัน เออ
มีถามกันไหมว่า
ครับ
เอ๊ะเหตุการณ์นี้มันมีจริงเหรอคะ
ไม่ได้ถามครับคือตอนแรกก็นึกว่าอ้าวไม่ใช่เขียนมาเพื่อเป็นก็เป็น character ปลายฝันก็เขียนมาเพื่อเพราะว่าเป็นปลายฝันหรอเป็นเป็นแบบ character สมมุติขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ๋อคือม
อ่า อ่าใช่
ี
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
เรียกว่าตำรวม เรียกว่าเหมือนว่า
อ่า
ตำรวมตำ
รี
นัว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 
รวม
ใช่ไป research มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างที่บอกว่า
อ่า
อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้ตัวปลายฝันมันมีเสน่ห์ที่สุดในหนัง
อ่า
แต่พี่เติ้ลได้เห็นไหมคะที่แบบพอเราปล่อยไปแล้วคนก็มีคำถาม เอ๊ะ คนนี้หรือเปล่า เรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เห็นค่ะอ่านตลอดค่ะ ก็คือคนไทยก็ไปเรื่อยเก่งมากเลยเรื่องอะไรแบบ
อืม
เออมี
นี้
DM เข้ามาหาไหมคะ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่มี
ยังไม่ได้มีเจ้าของเรื่องใด
เอาไม่มีไม่มีอย่างที่บอกว่าเราทำจากความรักค่ะ
อ่า
เราไม่ได้ทำเพื่อโจมตีหรือว่าอะไรจากใครเราทำจากความรักจริง ๆ เลย เพราะนี้ก็เป็นแบบแฟนคลับที่แบบไปดูเขาเล่นคอนเสิร์ตไปซื้อเทปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราทำเพื่อเอาจริง ๆ เพื่อ tribute เพื่อทำให้รู้ว่ากว่าเขาจะเป็นดีว่าได้อย่างเงี้ย เขาต้องทำอะไรเขาต้องเสียสละเขาต้องอะไรบ้าง
จริง
เราก็คืออยากสะท้อนอีกมุมหนึ่ง
ใช่
เธออะก็ไปโฟกัสว่าเขาจะเมาส์อะไรในนั้น
เธอไม่เมา
ฉันฉันโฟกัสเอง ฉันโฟกัส
เธอไม่เมา
เมาส์อยู่
ในในกองเธอต้องถามพี่เติ้ลแน่
ก็ feel ในประมาณไหนแต่มันถือว่าเราอ่ะก็ฟังเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเฉพาะบุคคลหรือไม่แต่มันก็เป็น
มั่นใจ
feel เหมือนกับว่า เออเขาว่ากันว่า
เสียงลือเสียงเราอ้าง
แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็อินเราไม่สนใจเรื่องว่า
อ่ะเข้าใจ
based on true ไหมแต่เรารู้สึกว่าพอหน้างานแล้วว่าเจปายฝันเนี่ยเขาทำถึงจุดที่เราจะเดือดได้ว่า เฮ้ยทำไมดีว่ามันแบบบ้าๆบอๆขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย fight ไปในสไตล์ของเด็กรุ่นใหม่
อ่ะพี่บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้
เดี๋ยวพี่พี่โคบเป็นใครก่อนอันดับแรก
พี่อะเป็นผู้จัดการ
ไม่ใช่
ค่ะ
ของน้องปลายฝัน
อืม
ดูแลเขามาตั้งแต่อายุประมาณ 13 14 15 สร้างเขาเป็นดีว่า
อืม นี นี่ไง
เพราะฉะนั้นความยากของพี่ก็คือว่านอกจากพี่จะเป็นกระเทยแล้ว พี่จะต้อง bitchy ด้วย
อ๋อ
ด้วยความที่ความเป็นผู้จัดการส่วนตัวศิลปินระดับดีว่ามันจะต้อง bitchy มากๆจะต้องผ่านอะไรมาเยอะมาก
อืม นี่ไงล่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ได้ไอ้ความ bitchy เนี่ยมันจากพี่เติ้ลค่ะ
อ๋อ
เต็มๆเลยนะครับ
รับจบไปนะคะพี่เติ้ล
แต่แต่พี่บ๊อบบี้ก็คือเป็นแบบว่าจิ้งจอกอะค่ะแบบว่าพันหน้าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะลอง
ก็ต้องไปดูค่ะ
อืม
ในเรื่องอะไรยากสุด
มีอะไรที่อะไรนะคะ
ในเรื่องอะไรยากสุด
การขำเลย
เอ่อด้านการแสดงด้านทุกอย่างทั้งการเต้นการแสดงซึ่งทุกอย่างเป็นของใหม่สำหรับพี่มาก เราต้องซ้อมเต้นแล้วก็ต้องเอ่อเวิร์กช็อปการแสดง แล้วต้องมาเจอกับหมู่มวลที่ <laughs> พลัง
พลังงานดี
เออดีๆครับนี่คือสิ่ง
ค่ะจะห่วง
ค่ะค่ะเต้นด้วย
เล่นด้วยเหรออาจจะจอรอหันนะ
เต้นด้วยก็ก็ต้องรอไปดูในในไปชม
เดี๋ยวรอชมค่ะ
อืม
หัวมาค่ะสาม
ๆเอาฝั่งฝั่งแก๊งเลยฮะ
อ่ายังไงคะ
ยังไงความป่วนความปังความความป่วนความปังดีกรีขนาดไหนคะสามสามของเรา
ตาคลี
ก็สุดๆเลยค่ะ เพราะว่า เราอย่างของหนูเป็นเป็นแบบหน้าใหม่ด้วย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้รับบทนักแสดงนำ
โอ้โหบอกเขาหน้าใหม่ เก่ามากครับพี่
ที่ทำจมูกมา
อ๋อทำไมเออ
ขอทำหน้ามาใหม่
เออแต่แบบคือมันมัน
เข้าที่แล้วหน้าเข้าที่นักแสดงหน้าเข้าที่
เออคือบทมัน บทมันยาก แล้วก็มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องต้องทำแบบอีกเยอะมากเลยอ่ะ เพื่อเพื่อเพื่อเป็นตัวละครไลลาอะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยมากแล้วก็ยากมาก
แต่แต่ว่ามันมีเข้าทรงหมอดงหมอดูอะไรเยอะเต็มไปหมดอันนี้
เออ
cover ใคร
มีเข้าร่างมีกุมารมีอะไรด้วยค่ะ
cover ข่าวไหน
ซีนนั้นน่ะ เป็นซีนที่ต้องเล่นสดด้วยนะ
อ๋อ
ใช่พี่พี่เติ้ลก็บอกว่า อยากเป็นใครเป็นเลย เป็นใครดีวะ
ก็ใส่เข้าไปใส่กันหน้างานใส่กันใส่เข้าไป
เออ
ก็เลยออกมาหลาย character
ตอนแรกคิดไหมว่าเคมีเราสามคนจะเข้ากันไหมเพราะ
เละ
คิด
ดูเออ
ก็คือคนอย่างเราเอาจริง ๆ นะ คนที่มันเรื่อยๆเท่ๆอย่างเราเนี่ยอย่างอย่างอย่างนี้นิวอย่างเงี้ยเรายังพอแบบว่าโอเค
เออ
กระดาษชำระหมดอย่างเงี้ยมันก็ไปดึงกระดาษ A4 มาชุบน้ำให้เราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ยังพอเป็น feel ประมาณนั้นแต่เอา NuNew อะลงมาอยู่กับบ้าๆบอๆอย่างเราอะแล้วก็คิดว่า มันจะยังไงนะภาพรวมออกมาเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
เออยังไงนะ
อนุนิวยังไงคะ
ครั้งแรกที่ เออครั้งแรกที่เจอน้องก็บอกน้องว่าอะไร ครั้งแรกที่เจอ NuNew สองคนบอก
ค่ะ ครั้งแรกที่เจอผม
คือจะบอกว่า คือจะมีการอย่างนี้ จะมีการละลายพฤติกรรม บอกว่า
อืม
น้องคะ เวลาเข้ามาอยู่กับพวกพี่สองคนน่ะ ที่เนี่ยเขามี beauty standard ใหม่นะ
อืม
ในกองเนี้ย พี่กับปิงปองอ่ะ สวยที่สุด
เออ
ถูกพยายามใส่ข้อมูลหลังๆ มันเริ่มเชื่อ
เห็นหรือยังว่าผมโดนขนาดไหน
รับยังไงคะ
ผมก็
ตั้งรับไม่ได้ก็เข้าร่วมเลย
ผมก็บอกจริงพี่พี่สวยสุดแล้ว อืม
หลังๆหลุดอยู่ หลังๆพอพอพี่ๆเริ่มเบนแล้วสักพักหนึ่งเดินไปหาอะไรกินใช่ไหมกองรวม เริ่มหยิบมะม่วงเบา
อ๋อ
ทิ้งแล้วก็เอาขนมไข่มาจิ้มกะปิกินแล้ว คือเริ่มหลุดหลุดๆแล้ว บางทีเดินเดินๆไปปุ๊บเดินเดินๆไปปุ๊บพี่ๆเขากำลังนั่งอะไรคุยอะไรเมาส์มอยเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่เดินไปหน้ากระจกโอ้โหมันน่ารักว่ะเฮ้ย
จริงเหรอ
เริ่มหลุดหลุดๆแล้ว
อาจจะมีบ้าง
เกิดอะไรขึ้นลูกเกิดอะไรขึ้น
ซึมซับมาครับซึมซับความมั่นใจ
ใช่ว่าเขาอ่อนปวกเปียกไงบอกว่าไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ใช่
สู้ใครเขาไม่ได้นะ นี่ต้องดูผู้พี่เป็นตัวอย่างนี่
แต่พี่นิวบอกจากแรกๆเลยไม่ได้แบบเนี้ยสู้ใครเขาไม่ได้
เออจะโดนคนอื่นรังแก
เดี๋ยวจะโดนคนอื่นเขารังแกตลอด เพราะฉะนั้นพี่ๆเขาก็เลยเริ่มรังแกเราก่อนเลยเพื่อให้เรามีภูมิ
เออ
อ่าได้แข็งแกร่ง
แต่ทุกวันนี้มันรังแกเรา
คือตอนแรกสอนเขา
ใช่
เออสอนให้เขาสู้คนอื่นตอนนี้
ค่ะ สู้เราเองสู้เรา
ถือว่าเป็นบทบาทที่ challenge เราเนาะเป็นหนังใหญ่ด้วย
ใช่ครับ คือเรื่องนี้มีทั้งคือเป็นการเล่นหนังกับ GDH ครั้งแรกของผมด้วย แล้วก็ character ที่แบบอ๋อหลุดดี หลุดหลุดดีครับ แล้วก็คือมีร้องกับเต้น คือผมชอบตรงที่มีร้องกับเต้นด้วย เหมือนเราก็ได้โชว์สิ่งที่เราแบบสามารถอ่ะพอจะพอจะ present ได้ครับ แต่ว่ามันเป็นการร้องกับเต้นที่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน ใช่แต่ว่ามันแบบมันหลุดมากผมชอบผมชอบเรื่องนี้มากเลย
มันก็ติดใจอะสิหลังจากนี้ก็แนวนี้ให้หมดเลยเนาะลูกเนาะ
เอออาจจะ
อาจจะยังนะอาจจะคิดก่อน
อาจจะยัง
พี่เติ้ลถึงคิดว่าน้องนิวจะมาเล่นแบบ
เออน้องจะน้องจะไหวอะไรเงี้ย
คือ
เอามองก่อน
มองจากตาเนื้อเออก็คิดว่ามันไม่เข้าแหละ แต่แบบว่า
อันนี้ยืนยัน
มันก็ไม่เข้าจริงๆแต่หมายถึงว่า
แล้วนะ
พอเขามาอยู่ด้วยกัน พอเขามาเวิร์กช็อปรวมกันอะไรเงี้ย เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นความต่างที่แบบเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
อ่า
แล้วจริงๆอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นหรอกค่ะอ๋อเปรี้ยวคือด้านนู้นอยู่แล้วค่ะ มันถึงว่าเขาอะก็มีของของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าเขาเขาอยู่ผิดที่อ่ะนึกออกไหมหมายถึงว่าที่ที่เขาอยู่อ่ะ มันไม่แบบว่าช่วยดึงให้แบบว่าสิ่งเหล่านี้ออกมาจากตัวเขา
แต่พอ
สังคมเขามันดีเกินตอนนี้
ใช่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 แบบนั้นแหละค่ะ
เราก็เลยอยากให้
แต่ทีเนี้ยซึ่งเขาอะทำได้ทุกอย่างจริงๆแล้วอะเอออย่างที่บอกว่าเราจะเรียกเขาว่ากระต่าย แต่ว่าเขาเป็นกระต่ายป่านึกออกไหมเขาเป็นกระต่ายที่แบบอยู่กับจงอางอยู่กับหมีควาย
หมูป่า
หมูป่า
เคยเห็น
อย่างเงี้ย
พวกที่แบบว่าเขาทำของป้าที่เขาเอาไหมาแล้วเขาเอาสัตว์แปลกๆทั้งหลายๆตัวลงไป แล้วใครที่จะอยู่รอดอ่ะอันนั้นอ่ะเอาไปทำของอ่ะ ถ้าเอาหนูเอา NuNew เอา NuNew เขย่ารวมกันอ่ะ คนที่รอดคือเยนี่นะจ๊ะ NuNew รอดนะจ๊ะคือหลังๆมาพี่ๆก็เริ่มพ่ายแล้วเหมือนกันเริ่มโอเคเอาเลยจ้ะ
อเขาเขาไม่เบาค่ะ
ไม่เบาค่ะ
แจ็คกี้ว่าที่นางเอกร้อยล้าน
เออ
คาดหวังไหมเออ
มันเนี่ยมันกดดันตรงนี้แหละ
ดีว่า
เฮ้ยเราเป็นดีว่า
เราไปฝันนะเออ
ค่ะไปก่อนไปดูกันเยอะๆนะคะปลายปีแล้ว
อยากจะบอกอะไรไหมคนดูหนังไทยหนังไทย
ค่ะ ก็จริงจริง ๆ เราอะใส่ไว้ในช่วงเวลาที่ดีมากๆ คือช่วง 10 ธันวาคมปลายปี
หยุดพอดี
วันหยุดพอดีด้วยค่ะกลางสัปดาห์ด้วยค่ะพูดอย่างไรอ๋อวันพุธ
วันพุธด้วยอีก
รู้วันด้วยเลยเหรอ
ก็คิดว่าตลอดทั้งปีเนี้ยเราก็ผ่านอะไรกันมามากมาย
ค่ะ
แล้วก็เอ่อตามที่หมอดูกล่าวเขาบอกว่าปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้
โอ้ย
ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราเครียดกันขนาดนี้แล้วเนี่ยปลายปีเราควรหาความสุขใส่ตัวเองกันเถอะ
Yes
และให้ดีว่าราวีของเราเป็นเหมือนของขวัญช่วงปลายปี เพราะว่าถ้าดูตามเนื้อบท
อืม
คุณจะไม่ได้แค่ความสนุกความเฮฮา แต่เชื่อว่าคนได้ไปดูจะอิ่ม ออกโรงมาแบบอิ่มและพร้อมสู้ในปีหน้าแน่นอน
จริง
ใช่
ใช่ไปดูกันเยอะ
ใช่
ฉะนั้นไปดูกันเยอะๆนะคะ
ๆต่ำๆร้อยล้านเนอะพี่ต้นเนอะ
แน่นอนค่ะ
standard
มันเราต้องมั่นหน้าไว้ก่อนไม่แต่ว่าเชื่อจริง ๆ เพราะว่าคือหนึ่งความตั้งใจความทุ่มเทของทีมนักแสดงอ่าไม่ว่าจะเห็นตรงนี้หรือว่าท่านอื่นนะคะรวมถึงทีมงานแล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนแถลงข่าวว่า นี่ว่ามันเป็นรสชาติหนังไทยที่แบบคุณไม่ได้เจออะไรแบบนี้มานานมากแล้ว
ใช่
นานๆทีมันจะแลบออกมาได้สักเรื่องอะค่ะ
ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่แจ็คกี้บอกว่ามันจะเป็น energy ที่ต้นเชื่อว่ามันจะเป็น energy ที่พอคุณดูออกมาแล้วคุณจะมีแรงมีพลังที่จะไปสู้ต่อกับชีวิต
ใช่
จริงๆ คุณจะมีความสุข เขาบอกว่าหัวเราะครั้งเดียวก็อายุยืนไปเป็นแบบสิบสิบปี เชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณหัวเราะแบบ มันจะมีแบบ
ผู้สูงอายุเลยอยู่กันไปยาว
คุณจะได้หัวเราะแบบ non-stop แน่นอน
ค่ะ
แล้วเล่า cameo หน่อยมีใครบ้างที่เราเมาท์มอยได้ cameo แบบ
ก็ไม่เล่าอะค่ะพี่แจ็คกี้ เพราะว่าใครที่ชอบตุ๊ดซี่ and the Fake ที่เห็นว่าแขกรับเชิญจะมีแต่เด็ดๆ เรื่องนี้ก็คือตั้งตารอได้เลยค่ะ
คือคือที่เห็นใน trailer เมื่อกี้นี่มีไม่
อ๋ออันนั้นคือน้ำจิ้มมาก
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ๆอ๋อ
ยังมีแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์อีกเยอะมาก
เอาแบบว่านักแสดงเองยังไม่รู้อะค่ะ เมื่อกี้เนี่ยปิงปองดู trailer ปิงปองยังช็อก
ใช่
ยังไม่รู้เลยว่าเขามาตอนไหน
ใช่
ใช่
คือเราพี่คือพี่เติ้ลไม่ได้บอกเราครับว่าอันเนี้ยตัวเนี้ย
เป็นใคร
ใครจะมา แล้วบางเมื่อกี้ที่ดูก็มีบางคนที่อ้าว
มาด้วยเหรอ
ยู่ในเองนี้ด้วยเหรอ แล้วเขาถ่ายเมื่อไหร่เราไม่รู้เลย
ก็เลยเป็นเซอร์ไพรส์ว่าเออแบบว่าเหมือนจะมีนะ แต่พอเข้าไปดูโรงก็อ้าวไม่มี
ได้เหรอ
มีไหมสรุป
อ้าวไม่วันนั้นมาทำไมไม่มี
มีสิอีกเยอะเลย
ใช่เยอะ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 ขอบตั้งใจด้วยว่าเหมือนมันจะเป็นแบบว่า signature ของเรื่องที่เวลาทำหนังอะจะชอบเอาแขกรับเชิญที่รู้สึกว่าคนจะรักเขาคนจะชอบเขา
ให้คนแบบตกใจในโรงภาพยนตร์
ใช่ค่ะ มีแน่นอนค่ะรอติดตามได้เลย
โอเค
เน้นย้ำเลยค่ะ
อ่ะมาเอาเลยสามสามสามตะเคลียร์เลย
ขายของ
เอาแบบดีว่าเลยฝากแบบฝากแบบดีว่า
เออเป็น character เลยเป็น character เลย
แล้ว character เป็นแบบไหนนะ
พี่ตั้มแรปเปอร์พี่ตั้มพี
เย้บัสยูเคลียร์สาวเหงาหงอยหน่อยแหนว อยู่ก็มาจูหนังไอสิบเชนวาจีว่าราวีไงล่ะเย้ก็วนๆอยู่แค่นี้เพราะว่าไม่ประมาณนี้แหละ
ค่ะสำหรับใครที่ว่างๆนะคะ 10ธันวาคมนี้ ก็มาดูกันได้นะคะ ดีว่าราวี และองค์เทพจะประทานพรให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
สาธุเอาก็ฝากหนังของพวกเราด้วยนะครับ เรื่อง ดีว่าราวีวันที่ 10 ธันวาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์
เดี๋ยวเสียงสูงแล้วด้วยปกอันนี้
จ้า
feel เหมือนไก่ขาด
เนี่ย
เนี่ยเป็นต้น
เนี่ยแบบนี้เลยครับ อันนี้น้อยไปนะครับ
อ่ะสุดท้ายนางเอกดีว่าตำนานของเรื่องค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีว่าราวี10ธันวาคมนี้นะคะใจก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเด็กรุ่นใหม่เท่าไหร่ แต่ในเมื่อถูกฝืนใจมาแล้วก็ช่วยไปดูหน่อยค่ะ
อ่ะ
ป้าป้าเชื่อแน่เลยว่าหนังนี้จะเป็นหนังที่รักของคนทุก gen ไม่ว่าจะเป็น gen ยุค 90 gen ยุค Z ยุค Y ยุค Alpha และ Beta เพราะฉะนั้นมันเป็นหนังที่เหมาะสำหรับพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูในยุค 90 สมัยท่านเป็นวัยรุ่น หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกไปดู จะมีความสุขและก็ขอมีความสุขจนถึงปีหน้าตลอดทั้งปีเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะธันวานี้นะ